เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาควงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะร่วงพ้นไว้ไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเถิดเราอยู่ว่างเปล่าไม่มีอะไร เป็นโสดทำไม เปลี่ยวใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปลือกคนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
เป็นโสดทำไมใครใครที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันวันวันเป็นบ้า
ดูหลานด้วย
เจ็บป่วยจากบ้านปอนน้ำเข้ากันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาชูเชิญ
เป็นโสดทำไม ตายไปเธอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะผ่านไม่ให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หา
ไม่เคยฟังที่ไหนเพราะ
เก็บตะวันครับ
เลย
ทำไมดูดบุหรี่ต้องเกาะคอกันด้วย ขอท่ากะฉูดหนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าถ้ากะฉูดทักทายกันต้องทำท่านี้นะฮะท่านี้ครับ
ขอเชิญคุณหลังไฮล็อกครับ สวัสดีครับเพลงเพราะครับ อาหารอร่อยครับที่นี่ที่เดียวครับมากับแก๊งกะฉูด สุดยอด อาหารอร่อยดนตรีเพราะมาที่นี่ที่เดียวครับแก๊งกะฉูด ร้านอะไรเนี่ย
ครัวพงทิพย์ครัวพงทิพย์
ครัวพงทิพย์ครับ
น้ำไม่ถูกเลย
เก็บตะวันที่เคียงคู่ฟ้า
โย โย โย
เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ
โอ้โหมาเป็นกูเอื้อเลยร้องเป็นกูเอื้อเลย
พลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว
เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังฉันมัน
สุดยอดสุดยอด
หนึ่งตัวตนคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นคงไม่ตาย
ธรรมดาเวลาฟ้าคื เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่งให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า
เท่าแก่ผมครับเท่าแก่ผม สุดยอดสุดยอดวันนี้ได้ที่สองผมปลื้มปลื้มสุด
กำไรครับเหยียบตีนแล้วกำไรครับ
โย่ โอ้ยมีโย่เหรอ
มันคงไว้ดังเช่นตะวัน
วันนี้ทำไมไม่มาแต่เช้าอะครับ ติดอะไรอยู่ครับวันนี้ครับ ติดผมอยู่ แล้วจะสวยไปไหนก็มาแข่งรถกัน
เดี๋ยวไม่สวย
ตอนนี้พี่เป้มาแล้วนะฮะพี่เป้มาแล้วพี่เป้
ให้มันเจ๋งให้มันเจ๋งเหมือนในเฟซหน่อยน้อง มาดูคนขี้เหงากันครับ
แข่งแพ้เหรอหรือไงครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่มีคู่ น้องผมครับน้องผม สุดยอดคนนี้ ที่หนึ่ง
สุดยอด
ที่หนึ่งครับ เรื่องความเร็ว
จงไว้ดังเป็นตะวัน
คือความหล่อหล่อคนละอย่างนะหล่อคนละอย่าง
ผมกุ๊กนครนายกครับ
ในเมื่อหลังสองหลังมาเจอกันนะครับ หน้าตา
หลัง
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
พี่เขาจะหล่อกว่านะ
เขาใช่ครับ
แล้วคนไหนไวกว่า
ผมไม่หล่อครับผมแค่หน้าตาดี
คนไหนไวครับคนไหนไวครับ
ผมไม่ไวครับผมนั่งคุย2 ชั่วโมงครับ
ไม่คนไหนหลังไวครับ
อันนี้หลังไวผมหลังช้า เอาไปไม่เป็นเลยอ่ะ ไปไม่เป็นเลย
แปว ยอดใจเย็นๆนะครับเขาเมื่อกี้เพิ่งจับปลานะครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งจับปลากระพงไปนะฮะ เราต้องรอสักครู่นะกว่ามันจะทุบหัวกว่าจะทอดนะครับ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวจับพอมาสักพักมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเหลือแต่หัว แล้วก็มันจะเหลือแต่หางกับก้างครับ ร้านนี้อาหารอร่อยสุดยอด
นี่สั่งอาหารเพิ่มไหมครับ
ว่างมารับรองอร่อย
จับปลาที่กำลังจะหมดครับ
อันนี้ครับ สบายอันนี้สบายครับต้องขอบคุณพี่พงศ์
ใช่ครับ
พี่พงศ์เป็นผู้สนับสนุนใหญ่ของทางกะฉูด
สุดยอด
สุดยอด
แต่พี่พงษ์ไม่มากับเราใช่ไหม
ไม่ได้มาครับพอดีเขาติดงาน
โอเค
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเขามาแน่นอน
ครับ
ขอบคุณพี่พงศ์อย่างแรงขอบคุณครับ
ครับ
ในอ้อยมันน้อยนักหนา
คงชั่วชมเจ้าแล้วแก้วตา
มีเก็บหลักฐานเล็กน้อยนะครับ วางอะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวรอฟังเพลงต่อไป
น้องน้องร้องเพลงอะไรไหมครับพี่น้องครับ เพลงนี้จะร้องได้ไหมล่ะ เกิดไม่ทันอ่ะ
อ้าวใช้พวกนี้อ๋อน้องน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาจ้าตาจ้า
ไปหาโคโยตี้มาเต้นกันไหม
น้อง
น้องมาเต้นก่อนแล้วโคโยตี้
ไปแล้วเต้นเต้น
เดี๋ยวปิดไฟให้ปิดไฟ
ชาติก่อนเราเพียงคู่ แต่ว่าเราสองคน สนใจใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเหล่านั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะ น้องจ๋าคนดี
เอาสเต็ปแล้วเอาสเต็ป
ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีแต่คนดีก่อนที่จะจากไป
แต่ผมไม่เพี้ยนเหมือนนครนายกนะครับ
น้องไป น้องเอ๋ย
นี่ผมไม่เพี้ยนเหมือนนครนายกนะครับ
พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนา ถ้าพี่พลังไป บุญนี้พบกันชาติใหม่ อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาเป็นพระบาทเจ้า นกเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ คุณพี่ไม่ถึงบางอ่อน
มันจริงเลยอ่ะเพลงมันมาก
ขอลางามวงอาวรณ์
เธอรักตอนพี่อ่อนใจ
ยอด โอ้นี่จริงๆมันมากเพลงโอ้
ถ้าเต้นคนเราก็สามารถบ่งบอกพฤติกรรมของแต่ละคนได้นะครับ
อย่างเช่น
เพลงมันมากเลย
อย่างนี้ครับ นี่ครับเต้นอย่างนี้ครับสนุกสุดครับเพลงมันครับ
คนนี้หน่อยคนนี้หน่อยคนนี้หน่อย
ขอเต้นหน่อยครับขอเต้นหน่อยครับ
น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร
อ้าวแดนเซอร์ผมมาแล้วครับ แดนเซอร์ผมมาแล้วครับ
ถ้าพี่พลังไป
จากภาพยิ้มกว่า
บุญมีพบกันชาติ
ไม่ยิ้มมันไม่กด
ได้ อย่าได้อาวร
อะไรอุ้ย
พี่บวชเป็นพระ จะมาเป็นทบาทโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร
ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลานางงอนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ
เดี๋ยวผมทำค้าแล้วเจอกันครับ
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาพวง
ไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะร่วมคนไว้ไปเปล่า
เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้า
แต่งงานกันเสียเถิดเราอยู่ว่างเปล่าไม่มีอะไร
เป็นโสดทำไม เปลี่ยวใจยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปลือคนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝน มีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
เป็นโสดทำไมใครใครที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันวันวันเป็นบ้า
ดูหลานด้วย
หน้าหนาวก็แทรกเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
โอ้กินหมดเลยไม่เหลือเลย ตกใจหมดเลย
เป็นโสดทำไม ใครใครที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันวันวันเป็นบ้า เจ็บป่วยดาบันตอนน้
เท้ากันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิดเป็นโสดทำไม ตายไปเจอยมบาลทั้งรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะผ่านมิให้ไปเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห เอ็
ตบให้กระหึ่มหน่อยตบให้กระหึ่มหน่อย
มมา
พอแล้วเร็ว เร็ว
แล้วก็
เยี่ยมเลย คอยน้องที่อ่างทอง
แล้วก็เฉลย
ลมแห่งคงคา เหมือนชวนหา น้องมา อ่างทองเห็นฟองน้ำไหลลอยลง ถ้าไหลไป
ตัดเสียงร้องยังวะโดม
ถึงนอง เมื่อเห็นฟองในเจ้า
โดม พี่ต้องตัดเสียงร้องยังอ่ะ
พระยา ให้เห็นหัวใจ ว่าใครยังรอคอยท่า แล้วให้สาวกลับมาพี่จะพา ว่ายน้ำข้ามคลอง
โอ้ เสียงร้องเหมือนอย่างกับ love scene เอ้ยไม่ใช่ lip sync
Lip sync lip sync
เยี่ยม
เรือโยงโยงเรือลอยล่อง จะพาว่ายน้ำข้ามคลองแล้วอุ้มน้องนั่งท้ายเรือโยง พี่ก็ท้ายเรืออีกมือก็เสื้อคิ้วโกง บอกรักกับแม่ชมยงให้พวกเรือโยงร่วมเป็นพยาน อ่างทองสำคัญที่น้องของพี่
ฟ้าไม่อาจกั้นใจ
แต่ของ
สุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง
วันนี้สนุกมากครับ
เฝ้าสู่รำพึง
มีความ
สนุก
กับ
สุขที่สุด
มาก
ดวงแก้ว
จริงๆอาหารอร่อยกับข้าวอร่อยพี่น้องทุกคนมากันเยอะเลยครับวันนี้
อยู่กลางท้อง
ไว้ ปีหน้าครับ เตรียมรถให้พร้อมทั้งคนทั้งรถให้พร้อมแต่งให้สวยเต็มที่แล้วมาเจอกันใหม่
ใช่
ตาม
ครับผม
ปี55ครับ
โอเค
เจอกัน
แต่วันนี้ผม
เทพนครเช่นเดิม
ยอด แต่วันนี้ผมใจไม่ดีตอนคุณเบิร์นยางผมเนี่ย